คือเส้นเริ่มมันคือเส้นเริ่ม
มีมีแค่ไฟฉายอะ
โอเคนะอยู่ตรงนั้นนะห้ามห้ามเดินมานะ ดูไว้นะดูไว้นะ
มีแต่ตัวรอยยิ้มมาตอนนี้
เอฟ พี เอส ตกเลยยะจี้
เฮ้ย วี เอสตกไหน
เฮ้ย ยังยังเยอะอยู่ยังสองร้อยอยู่ยังได้อยู่
เฮ้ยมันมีไก่มามีไก่มาเฮ้ยไก่มันจะมาเอาวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย ช่างมันโด เรามีเยอะกว่า
เฮ้ยไก่เก็บไก่เก็บ
เราคือจอมชาวไร่
อ่าเดี๋ยวเดินตามผมมารับหนึ่งถึงสามวิ่งมาเลยนะหนึ่งสองสาม
โอ้ยใครออกนำวะ
อย่าเพิ่ง
<laughs> ไม่ใช่ด้วยสัตว์
ชิบหายละ
ปีกู
ไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ย
ใครได้ใครได้
เฮ้ยใครได้วะโอ้
เอาหัวเว้ยเย้
โอ้ ยกูไม่ทันเลยเย้
ไอ้เหี้ยวิ่ง
ไอ้โคตรเท่อะโคตรเท่อะ
วิ่งมาก่อนชาวบ้านเขาเย้
ไอ้โคตรเท่อะ
ใครได้วะใครได้
โคตรเท่หัว
ไอ้เหี้ยกายโลกตะลึงได้แก
เฮ้ยเฮ้ยใครได้วะ
ไอ้ไอ้พี่กายครับ
เตะหัวเว้ย
โอ้โห
กายครับ
เลยหัว
หัวแม่งได้
ครับพี่ชายครับจะไปแบ่งชาวบ้านนะ
หัวแม่งได้